สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรอง เรามีมวยชอบให้ทุกวัน ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับ 3 ตัวชอบนะครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับผม คู่แรกเลยนะเป็นคู่ที่ 1 ของรายการเลยนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ครับอนันตชัยนะครับลานนาวอเตอร์ไซค์ครับเจอกับแคเมรูนซิดล้มหนาวครับ เจอกันในพิกัด 112 ปอนด์นะครับ อนันตชัยนี่อายุ 19 ปีครับ ส่วนสูง 170 เซนติเมตร นักชกจากจังหวัดยะลาครับผม ชกมาทั้งหมด 38 ครั้งครับ เป็นมวยขวานะครับ มวยขวามวยเข่าครับผม ฟิตซ้อมอยู่ที่ลานนานะครับผม จังหวัดพัทลุงครับ น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ 54 กิโลกรัมครับผม สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าครับ ปั๊มรัดฟัดตีหลักเหลี่ยมมวยถือว่าใช้ได้เลยครับผม ขยันออกอาวุธครับ หมัดต่อยแรงครับผม ตื้อดีนะครับ เดินติดๆครับ ปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับผม สถิติ 3 ไฟต์หลังก็ชนะรวดทั้ง 3 ไฟต์เลยนะครับ ส่วนแคเมรูนนี่อายุ 19 ปีครับผม เท่ากันครับ ส่วนสูงก็เท่ากันครับ 170 เซนติเมตร นักชกจากจังหวัดระยองนะครับ ชกมาทั้งหมด 70 ครั้งครับผม ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ลมหนาวจังหวัดระยองครับ น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ 54 กิโลกรัมนะครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันครับ เข่าในเหนียวแน่นนะครับหนึบหนับเดินเปิดเกมขวาคอของคอตีเข่าบูดูดันนะครับ เดินติดๆนะครับผมสถิติ 3 ไฟต์หลังของเขาก็ชนะมาทั้ง 3 ไฟต์เหมือนกัน คู่นี้นี่ ถือว่าเป็นคู่ที่ฟอร์มสดเจอกับสดเลยนะครับผมสไตล์การชกก็คล้ายคลึงกันครับ ส่วนตัวชอบผมนะครับ คู่นี้ผมก็มองไปทางอนันตชัยนะครับ อนันตชัยเนี่ยมีหลักเหลี่ยมมวยที่ดูดีกว่านะครับสมองมวย IQ มวยนี่ถือว่ามองแล้วดูดีกว่าแคเมรูนครับ ไฟต์นี้นะครับอนันตชัยจะชนะคะแนนแคเมรูนไปด้วยลูกหลักเหลี่ยมมวย ลูกหักเทลูกฝีมือนะครับผม ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 อยู่ครับเพชรลุงโลดโชติบางแสนครับ เจอกับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานาลายนะครับ คู่นี้เจอกันในพิกัด 112 ปอนด์ครับเพชรลุงโลดนี่ก็อายุ 19 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 169 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ชกมาแล้ว100กว่าครั้งครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอสุขสันต์นะครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ 55 กิโลกรัมครับ เป็นมวยขวาครับ ขวาครบเครื่องนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยฝีมือครับ ครบเครื่องมีศอกมีหมัดมีแข้งขวาที่แรงนะครับ ลูกฝีมือถือว่าใช้ได้เลยครับสถิติ 3 ไฟต์หลังเขาก็ชนะน็อก1นะครับผมแล้วก็ชนะคะแนน 1 แล้วก็แพ้ 1 ไฟต์นะครับผมส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานาลายนะครับ อายุ 16 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 167 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดระยองครับ ชกมวยมาแล้ว 60 กว่าครั้งครับ เป็นมวยซ้ายนะครับผมเตะซ้ายต่อยซ้ายครับผมซ้ายครบเครื่องครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพับพานารายจังหวัดจันทบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่53กิโลครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหัวจิตหัวใจสู้ดีครับมีลูกฮึดสู้ตลอดเวลาอาวุธหนักนะครับแรงกาแลกกาส่วนครับต้นๆนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับสถิติ3ไฟหลังเขาก็ชนะรวดทั้ง3ไฟครับผมชนะน็อกถึง2ไฟแล้วก็ชนะคะแนน1ไฟครับผมคู่นี้นี่มีลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับผมส่วนตัวชอบคู่นี้ผมก็มองไปทางเพชรรุ่งโรจน์นะครับผมมองเพชรรุ่งโรจน์นี่หลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยดูดีกว่าครับกระดูกมวยก็ดูดีกว่าอาวุธมวยหลากหลายกว่านะครับรูปร่างก็ดูดีกว่าครับแถมได้เปรียบเวทแรงปะทะด้วยครับผม ส่วนคู่ที่3ครับก็เป็นคู่เอกของรายการเลยครับผมก้าวกระหลัดสอเทียนโพเจอกับดวน1ชูทางด่วนครับคู่ปรับเก่าจากไฟที่แล้วนะครับผมก้าวกระหลัดนี่อายุ18ปีครับส่วนสูง173เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดกระบี่ครับชกมวยมาทั้งหมด70กว่าครั้งครับ เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือครับเข่าก็ได้ครับฟิตซ้อมอยู่ที่ สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่ครับน้ำหนักปล่อยๆของเขาอยู่ที่68กิโลกรัมครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมครับขวาคอล็อกคอตีเข่าเข่าในเหนียวแน่นนะครับปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับสถิติ3ไฟหลังของเขาก็แพ้2ชนะ1นะครับผมส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับดวน1ชูทั้งด่วนนี่ดวน1นี่อายุ20ปีครับเป็นมวยรุ่นพี่ครับ ส่วนสูง175เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับชกมวยมาแล้ว60กว่าครั้งครับผมเป็นมวยขวาครับขวาฝีมือครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย1ชัยวัฒน์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆของเขาอยู่ที่69กิโลกรัมครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาครับฝีมือจัดจ้านครับต่อยแรงไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรอสวนเหลี่ยมนะครับผมเชิงดูดีนะครับผมสถิติ3ไฟหลังก็ชนะ2แพ้1ครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับก้าวกระหลัดก็เฉือนเอาชนะคะแนนไปครับในไฟที่แล้วคู่นี้ผมก็ชอบไปทางก้าวกระหลัดนะครับก้าวกระหลัดเนี่ยได้นุ่มได้สดเข่าในดูดีกว่าหมัดศอกออกได้ตลอดนะครับผมแรงปลายดูดีกว่าครับไฟนี้ก้าวกระหลัดก็จะย้ำแค้นไปอีก1ไฟครับผมถ้าชอบยังไงก็ตามกันได้นะครับถ้าคิดว่าไม่ใช่ยังไงก็สวนกันได้เลยครับผมสำหรับ3ตัวชอบผมนะครับก็จบกันไปครับสำหรับพักยกมวยไทย Online นะครับถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมและถ้าอยากได้ที่เด็ดมวยก่อนใครทุกวันนะครับพร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพนะครับผมเข้ากลุ่ม ไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ